ค่ะกลับมาพบกับช่องหนึ่ง Channel ซ่าๆกันเลยนะคะ วันนี้ค่ะอินจะมารีวิวของที่ต้องการเปิดเทอมใกล้ตอนนี้ใกล้เปิดเทอมที่ทุกคนต้องไปเรียนที่โรงเรียนกันแล้วโอเคเราก็เลยไปซื้อชุดนักเรียนมาเพิ่งซื้อประมาณตอน2โมงนะตอนนี้3โมงแล้วเพิ่งจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนี่เสื้อตัวนี้เลยที่ซื้อวันนี้นะคะโอเคแต่ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้ลงคลิปนี้หรือคลิป วันข้างหน้านะคะคลิปนี้ที่เรากำลังถ่ายอยู่เพราะว่าตอนนี้มีคลิปรอตัดและก็รอลงกันอยู่เยอะเลยนะโอเคค่ะทุกคนติดตามรอชมกันนะคะโอเคตอนนี้จะบอกกันว่า ขออภัยในความเสียงดังนะคะเพราะตอนนี้กำลังทำหลังคาอยู่หลังคาแบบรั่วโอเคไปเดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยค่ะ นี่นะคะสองถุงใหญ่ๆเลยนะเดี๋ยวเราจะมารีวิว ปีนี้นะคะเราขึ้นชั้นม.1 นะคะทุกคนจะได้ไม่ต้องถามกันแล้วนะว่า ชั้น อินอยู่ชั้นอะไรกันแล้วนะโอเคตอนนี้อินอยู่ชั้นม.1 โอเคค่ะมาเราจะมารีวิวของม.1 นะเราก็ไม่เคย ใครจะเคยขึ้นม.1 นะเราจะมาขึ้นม.1 จับบ้า มาเราจะรีวิวอ่ะพวกเสื้อผ้ากันก่อนนะเสื้อผ้าถุงเท้าอะไรต่างๆมาอย่างแรกก็จะเป็น ถุงเท้า มี5วันเราก็เอา5คู่เพราะเดี๋ยวมันก็ต้องขาดอยู่ดี ก็เลยซื้อมาแค่5คู่พอนะโอ เค เผื่อวันไหนลืมซักอะไรแบบนี้นะแล้วก็ เวลาไปโรงเรียนขึ้นม.1 ใช่ไหมเราก็ต้องมี โปร นี่มองเห็นไหมนะเป็นโบนะนี่โบแล้วก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ อินธนูที่ติด ตรงเสื้อเนตรนารีนะ โอ เค ต่อไปก็จะเป็นกระโปรงม.1 โอ้โหยาวมากเลยเพราะว่าเรา2เทอมเนี่ยมันก็ต้องสั้นอยู่ นี่นะอันนี้ยังไม่ได้ตัดตรงนี้จะเป็นคลิป โอเคอันนี้ซื้อมา3ตัวนะเพราะว่ามี3วันนะ เก็บก่อนนะ มี3ตัวอีกที่เหลือเราก็ไม่รีวิวนะโอเคแล้วก็จะเป็น กระโปรงนั่นแหละ3ตัว ก็จะเป็น เสื้อเนตรนารีเอ๊ะเขาเรียกว่าเสื้อไม่ใช่เสื้อกระโปรงไซส์เดียวกับกระโปรงนักเรียนนะโอ เค มาแล้วก็จะเป็น ชุดชั้นในนะคะเราก็จะไม่รีวิวนะเพราะมันเป็นชุดชั้นในใครจะรีวิวแบบบ้านะ ก็จะเป็น กางเกงวอร์ม ปีที่แล้วเป็นไซส์10ปีนี้เป็นไซส์เท่าไหร่นะ ไม่รู้มันกันไซส์ใหญ่กว่าเดิมเพราะว่า มันขายาวกว่าเดิม นี่จะเป็นกางเกงของ FBT ท่อนี้ดีสุดแล้วเราใช้ทุกปีนะ ท่อนี้มันไม่รู้ผ้ามันดีไหมเนี่ย ไม่ใช่ขาจำนะชอบมากแต่ปีที่แล้วตรงนี้มันจะเป็น10ใช่ไหม10แบบเปิดระบายได้แต่ปีนี้ไม่ได้ระบายนะโอเค มาขอพับก่อนเนาะของ FBT น่ารัก เราอยากเปิดเทอมนะเพราะเราไม่เคยใส่ชุดม.1ไง เพิ่งใส่ที่รองวันนั้นแต่ยังไม่ใส่แบบเต็มตัว นะคะ เสียงดังมั้ยเนี่ยเพราะว่าทำหลังคาอยู่ โอเคของหมดแล้วถุงแรกนิดเดียวเองแล้วก็ที่เหลือจะเป็นชุดชั้นในนะโอเคเราจะขอไม่รีวิวนะเราจะมารีวิว เราไปร้านหนึ่งมานะคะร้านชื่อว่าวรพันธ์เซ็นเตอร์เซนา ก็จะเป็นร้านอุปกรณ์เครื่องเขียนนี่มีทุกอย่างนะเราก็เลยไปเลือกซื้อมาโอเคขอนี่แอบก่อน โอเคมาเราจะมารีวิวกันเลยอย่างแรก ก็จะเป็น เดี๋ยวเราจะสุ่มเอานะ ไม่สุ่มรีวิว นี่เราจะซื้อ ลิปควิกนะเขาเรียกว่าอะไรนะเทปลบคำผิด นี่มา2อัน เพราะว่าปิดเทอมจะได้ไม่ต้องซื้อระหว่างไงเผื่อมันหมดเนี่ยก็จะได้มีติดบ้านไปเลยจะได้ไม่ต้องซื้อเผื่อวันไหนไม่ได้ไปข้างนอกใช่ไหมก็จะได้มีใช้นะ เราซื้อ2แบบมาอันนี้ราคา30 บาท อันนี้25 บาทถ้าเป็นอันเล็กมันแพงกว่าอ๋อมันเป็นยี่ห้อนี่ไงตาช้าง ไม่มียี่ห้อที่เราซื้อมาอันนี้เพราะน่ารักอันนี้มันเป็นยี่ห้อดีด้วยอาจจะลื่นดีโอเค2อัน ต่อไปก็จะเป็น ไม้บรรทัดเราไม่ได้ชอบแมวมารีนะเห็นไหมมีแต่แมวมารีแต่เราไม่ได้ชอบแมวมารีคือลายมันสวยไง ก็เลยต้องซื้อมานี่ก็จะเป็นไม้บรรทัดอันสั้น ก็จะเป็นสมุดอันนี้ราคา29 บาทนะเป็นสมุดแบบสมุดฉีกได้เลยนี่ลายสวยมาก ต่อไปก็จะเป็นป๊อกกี้กินไหมทุกคนกินไหมไม่ใช่จะเป็นกบเหลาป๊อกกี้ราคา16 บาทผู้เขาทำรายละเอียดดีมากเลยจะมีอันเนี้ยที่มันเป็นปะปะเวลาคนป๊อกกี้จริงๆมันจะเป็นรอยปะใช่ไหมนี่เรามีอยู่ป๊อกกี้แต่ ที่เกียจเดินไปหยิบ อันนี้ราคา16 บาทนะ น่ารักความจริงปกตินะมันจะแถมกับสียี่ห้อนี้แต่อันนี้เราซื้อแยกมามันไม่มีแถม เราซื้อมา36สีเลยนะปีที่แล้ว24ปีนี้36ปีนี้36นะ เพราะเราอยากได้สีเยอะๆหาตามหาสีขาวก็เจอสีขาว นี่เป็นป๊อกกี้แล้วก็จะเป็น โอ้พวกอันนี้เป็นพวกปากการีวิวอันนี้อย่างนึง จะเป็น นี่กระเป๋าดินสอมิกกี้มินนี่เมาส์นะราคา30 บาทนั้น ถุงแบบเนี้ยความจริงเราจะซื้อแบบอันใหญ่ๆแต่มันก็ใหญ่เกินไปค่ะอันนี้ก็จะเป็นซองเล็กๆและเป็นลายน่ารักทั้งนั้นเลยเราเลือกไม่ถูกเราเลยเลือกมินนี่เมาส์มานะ น่ารักดี นี่เหมือนจะมีเชือกด้วยนะ ไม่แน่ใจแต่ข้างหลังเป็นใสๆนะชอบมาก โอเค เราควรซื้อถูกๆมานะคะเพราะละแล้วก็เลือกถูกๆแล้วก็แบบที่เราชอบใช่ไหมซื้อถูกๆมามันสามารถเปลี่ยนได้เวลาเราทำหายแล้วก็จะไม่ได้เสียดายมากนะคะเพราะว่า มันถูกร้านนี้ถูกจริงทุกคนไปเลยค่ะ โอเคนะคะต่อไปก็จะเป็นอุปกรณ์แบบเล็กๆน้อยๆปากกายางลบอะไรแบบนี้นะคะ อย่างแรกก็จะเป็นยางลบ ยางลบราคา 20 บาท ก็จะเป็นเราหยิบอันไหนได้เราก็หยิบเลย ก็จะเป็น ปากกาลูกกระต่ายยี่ห้อเนี้ยเราใช้บ่อย แต่ครั้งที่เราซื้อมันจะไม่มีเนี่ยนุ่มๆครั้งนี้มีถอดไม่ได้ด้วย ราคา 16 บาทนะไม่ต้องกลัวปอกหายนะ กดนี่ก่อนนะลืมแล้วไม่ได้ใช้นะ นี่เป็นอันนี้สีน้ำเงิน ก็จะเป็น ดินสอเป็นมินนี่เอ้ยไม่ใช่เอาอย่ามินนี่มิกกี้อะมิกกี้เมาส์นะคะนี่เป็นมิกกี้เมาส์ โอเคต่อไปก็จะเป็นอีกแท่งหนึ่งคนละสีเหมือนกันแต่เป็นคนละสี ต่อไปก็จะเป็นปากกาแดงสองแท่งแล้วก็จะเป็นนี่อันนี้น่ารักมากแล้วชอบเขาเรียกว่าอะไรปากกากดแบบเนี้ยเป็นปากกาสีน้ำเงินอะแบบมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรหัวแหลมเออชอบหัวแหลม เป็นอันนี้เป็นกูเดทามะ ใครขี้เกียจ ใช่แล้วก็จะขี้เกียจแต่ไม่ใช่ เป็นปากกาดำแบบปกติที่เราใช้ทุกปีแล้วก็จะเป็นปากกาน้ำเงินอันนี้ ที่โรงเรียนเราก็มีขายเนี่ยดีมาก ไม่รู้มันแบบประมาณราคาประมาณ ไม่ประมาณ6 บาทมั้ง ถูกด้วยดีด้วย ก็จะเป็นอันนี้ก็เป็นปากกาหัวแหลมเห็นไหมเราชอบจริงเห็นไหม มีทั้งลาย แมวมารีแล้วไม่ได้ชอบแมวมารีเหมือนที่เราต้นคลิปที่เราบอกนะ ไม่ได้ชอบ นี่แล้วก็จะเป็นยางลบอีกอันนะ20 บาทเหมือนกัน โอเคนะคะ โอเคนะคะ เมื่อกี้เราเลยเปลี่ยนมุมหน่อยเสียงดังด้วยใช่แม่เราเคาะประตูเพราะแม่เราไปหาอะไรก็ไม่รู้นะ ก็จะเป็นแบบพวกเกี่ยวกับหลังคานั่นแหละโอเคนี่เราก็เรียบร้อยแล้วดูปากกาแล้วสิเยอะมาก โอ้ เยอะเกินไปอ่ะ แล้วก็จะเป็นมินิเมาส์ โอเค น่ารักมากโอ้เราชอบอะไรที่มันอยู่บนตัวเราแบบเยอะๆเนี่ยดูเต็มไปหมดเลยโอเคนะคะ วันนี้อินขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้อินด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะ กดกระดิ่งไว้เลยนะ กดกระดิ่ง โอเค วันนี้คลิปยาวหน่อยนะ 8 นาทีเลย นะคะ บ๊ายบาย เจอกันตอนเปิดเทอมนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ลืมเลยค่ะ จะมีคำถามที่จะถามทุกคนนะคะ คือ ปีนี้ทุกคนขึ้นชั้นอะไรกันแล้วคะค่ะตอบมากันได้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย